ขออนุญาตท่านผู้ชมเด้อ ฆ่าเชื้อก่อนพี่น้อง ใส่เอ็มใส่อันกระทิงแดงก่อนจักหน่อยพี่น้องครับผม ใส่น้อยหนึ่งยี่หรอกบ่กินหลายเนี่ยพี่น้องครับ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ ผมก็อ้ายนาวิน Channel นะครับผมมื้อนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาซอยจุนะครับผม นี่เป็นเนื้อก็ได้มาบ่หลายดอกครับผม พอได้แก่อยู่พี่น้อง เนื้อสดๆเลยใหม่ๆเลยพี่น้องครับผม เนื้อสดๆจากหม่องเชือดเลยครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาซอยจุนะครับผม ขั้นตอนแรกผมสิมาเฮ็ดแจ่วกันเลยนะครับผมพี่น้อง ใครที่เบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้ายนาวินนำแหน่เด้อครับผม ใครที่เบิ่งติดตามคลิปนี้มาตั้งแต่คลิปแรกๆที่อ้ายนาวินเฮ็ดก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม กราบสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นมื้อสุดท้ายของปีเด้อครับผม มื้อนี้พี่น้องครับผม ครับผมพี่น้องครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาปรุงแจ่วกันเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม นี่ครับเป็นแจ่วเฮา โอ้ เรียบร้อยเด้อ เพียเฮาขวนๆ ทวนๆเด้อพี่น้อง จวดลงเลย เบิ่ม ใส่เบิดเลย ตอนต่อไปเฮามาใส่ ปลาโทคือสิคักนะ มือโท แจ่วเฮาพี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสีแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากสิพากดอก อ้ายนาวิน ว่าแม่นแล่นลงท่งพุ้นแหล้วผมบาดนี้ พักอีกหน่อยโรยหน้าเด้อ ฮึบ ขออนุญาตเด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวอ้ายนาวินสิซอยเนื้อก่อน ขอวางแจ่วไว้นี่ก่อนเด้อ วางแจ่วไว้นี่เนาะครับเนาะพี่น้อง เพราะว่าอ้ายนาวินมื้อนี้มานี่ อ้ายนาวินสิปิ้งกินนำเด้อ เพราะว่าอ้ายนาวินบ่อยากกินดิบหลายปานใด มันกะช่วงนี้มันกะสถานการณ์บ่ดีนะครับผม ผมกะสิ นะครับผม พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดมาให้นี่ก็สิเป็นนี่ <laughs> น่าสิเป็น 30 กีบนะครับผม น่าสิบ่แม่นดอก น่าสิเป็นสันเนื้อเอ็นมันครับผม แล้วก็นี่ นี่ล่ะ 30 กีบก็ประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง นี่ 30 กีบเฮาสิมาพันกับเนื้อนี่ อ๋อ เนื้องามสดๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ครับผมพี่น้องครับ ขั้นตอนต่อไปมาซอยเนื้อกันเลยนะครับผม โอ้ย เบิ่งติ โอ้ ผมยังอ่อนซ้อนเนื้ออยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดตรงๆอยู่ ขาวแดงเลยพี่น้องครับ เบิ่งติพี่น้อง เนื้อข้างในสดๆตรงประมาณนี้ ตัวนี้ผมสิเอาไปซอยจุ ตัวนี้ผมสิ อันนี้ ปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งจักหน่อย นี่นะครับผม ตัวนี้นาวินจะเอาปิ้งเด้อ มาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เนื้อมันงามเลย อยากขอปิ้งเด้อ อ้ายนาวินเอาเตานี่เด้อ อาจสิบ่ได้เห็นเด้อครับผมพี่น้องครับ นาวินสิปิ้งลงนี่เบิบ ตัวนี้นาวินจะเอาอันนี้ 30 กีบเป็น เอ้ย สดๆต้องแนวนี้พี่น้องครับผม ปึ๊บ เพิ่มมาคำแรกแหกมัน ขออนุญาตท่านผู้ชมเด้อ สิลองเบิ่งมันสิคักปะโถอยู่บ่ นี่ใส่พันเด้อนี่ บ่ได้ตับมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ขออนุญาตท่านผู้ชมเด้อ ฆ่าเชื้อก่อนพี่น้อง ใส่เอ็มใส่อันกระทิงแดงก่อนจักหน่อยพี่น้องครับผม ใส่น้อยหนึ่งยี่ดอกบ่กินหลายดอกพี่น้อง ฆ่าเชื้อซื่อดอก ปาดโธ่คือคักแท้พี่น้อง มื้อนี้มันก็มีผักแกล้มนะผมมีมะเขือมะพริกดิบแล้วก็ผักหอมผักหอมเปรย์ผักหอมสะระแหน่ผมซอยใส่นี่เด้อพี่น้องอาจจะบ่เห็นมันมืดเด้อผมเพราะว่ากล้องผมมันบ่เห็น นี่เจ้าผมก็เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมนำเสนอผักก่อนพี่น้อง นี่ผักเฮา ก็ผักแรกนี่เป็นผักอีโปเด้อครับผมแล้วก็หมักแตงข้างหลังนี่หมักแตงกับผักกวางตุ้งนะผมปลูกเองนะผมปลูกเองเบิดเด้อครับในนี่อยู่สวนแม่ผมนะผมแล้วก็นี่ผักเป็นผักกาดหินแล้วก็ผักกระจ้อนเด้อครับผมพี่น้องนี่ล่ะครับผมคำว่าอีสานบ้านเฮาปลูกหยังก็ได้กินครับผมบ่ได้ซื้อเพิ่นจักอย่างหรอกครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับผมบาดนี้ อยากสิเว้าหลายยายห่างดอกบาดนี้วางซะนี่เด้อไป นี่เนื้อซุ่มซอยไว้ เห็นบ่น้อพี่น้องย้านพี่น้องบ่เห็น นี่นะครับผม นี่ก็ผักอันนี้งามเลยพี่น้องนี่ล่ะผมมัก เวลากินซอยเนื้อซอยจุ๊ผมมักกินกับผักอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วพริกเนื้อก่อนพี่น้อง นี่เนื้อซุ่มปิ้งมันหันเฮาปิ้งบ่ต้องปิ้งสุกแห้ง ปิ้งพอมันอันนี้พอคำแรกแห่งมันผมขออนุญาตท่านผู้ชมใส่ดิบๆเด้อพี่น้อง นี่ เอาพันเข้าไปเลยพี่น้อง นี่เด้อ ปาโธ่ ขวยเด้อพี่น้องเด้อของเด้อ พี่ ปาโธ่ของเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยอยากนำดี สดแซ่บดีพี่น้อง ไข่ลูกโดดพี่น้อง ขาเสือของเราพี่น้องเอ้ย ผักบ่โท โอ้ย ใช่เลย4x4นี่บ่จักดอก 4x4ผมซอยเป็นหม้อง อันนี้บ่ได้ถ่ายในสวนให้เบิ่งเด้อพี่น้องครับเพราะว่าลมหนาวมาแล้วลมมันพัดกล้องมันบ่เป็นตาเบิ่งคลิปนะ ผมเลยบ่ได้ถ่ายในสวนให้เบิ่งมื้อนี้ เออโธ่ พี่น้องครับ เนื้อมันแซ่บอีหลีนี่เฮาพันใส่แนวนี้พี่น้อง โธ่ นี่ถ้าอยากให้มันแซ่บ เฮาคุ้ยลงซี้พี่น้องครับ เนี่ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ บ่ใส่ซ้อนบ่ใส่ดอกเด้อพี่น้อง แจ่วเด้อนี่เด้อ โธ่ กินคนเดียวคือเก่าพี่น้อง เนี่ยพี่น้องครับ โอ้ย ลืมพี่น้องครับ โอ้ย อ้ายนาวินคือซ่างลืมแท้วะ สมองไปเบิดแล้วนี่ ตัวนี้นาวินปิ้งเอาเด้อ ปิ้งเหิมๆ เพราะว่าปิ้งช่วงนี้ช่วงสถานการณ์บ่ดี นาวินจะขอบ่กินดิบหลายนะครับผม นี่พี่น้องครับ เนื้อเฮาย่างแล้วนี่ เฮาคุ้ยลงแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ตุ้ยลงแจ่วเพี้ยเฮา แจ่วเพี้ยขมๆ เขือ ปิ้งส่ำนี้ก็พอดีแซ่บครับพี่น้อง อย่าเห่าเพิ่น อย่าเห่าเพิ่น เซา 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 อ้ายถ่ายคลิปอยู่นี่เด้อพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ไม่หยังอะไร บ่เห็นแจ่วมัน งมเสือ มันเสือหรอก คำใหญ่เลย เห็นบ่บ่าวเฒ่าเพิ่นกิน คำใหญ่คือเพิ่น ผักกาดหินพี่น้อง หมาเพิ่นก็เห่าเด้อพี่น้องครับ ขอประทานอภัยพี่น้องหลายๆเด้อ เพิ่นพี่น้องเบิ่งก่อน อันสุดท้ายลาวให้น้อยเดียว 30 กีบพี่น้องครับ ลาวให้มันน้อยเดียว ผมสงสัยมันน้อยคือ นี่พี่น้อง คุ้ยดิบๆให้เบิ่งกันดีก่อนพี่น้อง เนื้อแจ่ว คุ้ยใส่เลยพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆกินเนื้อสดๆมันแซ่บอีหลีพี่น้องครับ บัดนี้จังจำเนื้อนี่ติดอยู่ คุยลงสิพี่น้องโอ้แจ่วเบิดแล้วเนาะคุยหลายๆ พี่น้อง นอน ผักกวางตุ้งนะเป็นปลูกเอง มันก็จับใบมันงามเนาะ แกทำเขาแนวนี้พี่น้องครับ แกทำเขาแนวนี้ โธ่ คุยลงแจ่วต้มๆเลยพี่น้องเกลือต้มเลยค่อยหน่อยก็ต้ม ผักกาดหินก็แซ่บ กวางตุ้งก็แซ่บ ผักกาด มันบอกเขาว่าซอยจุ๊แซ่บอีหลีพี่น้อง ไปลงแนวนี้เลยพี่น้องครับผม มะเผ็ดก็ใส่ลงไปลูกโดดพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็น ก็บ่รู้คือกันน่าจะเป็นคันแท้มันครับผม ผมสิลองเบิ่งพี่น้อง โอ้ยคือหยาบคักแท้ ใส่กับเนื้อเบิ่ง พี่น้องคำน้อยๆนี่ลงไป นี่สิพากดอก ผักกวางตุ้งพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตุ้ยลงเนื้อสุกเฮานี่ เนื้อสุกเฮาก็แซ่บคือกัน ผมพี่น้อง พี่น้องอาจจะบ่เห็นแจ่วเด้อ อันกล้องอ้ายนาวินบ่ดีนี่ครับผม คักมันเลยเป็นคันเทนามันบ่ใครฮู้ก็คอมเมนต์ให้อ้ายนาวินนำนี่เด้อ ไปลงแจ่วเลยพี่น้องแนวนี้ แจ่วก็น้อยเดียวข้นก็ข้น กากระปลูกเองโอ้คักอีหลีพี่น้อง ดอกผักกระจอนงามๆเลยพี่น้องครับ ปั้นข้าวคำใหญ่ๆ ดึกลงไป ใส่ลงแนวนี้พี่น้อง แจ่วก็เบิดละเฮ็ดน้อยหลายนี่แหล้วมันแซ่บ ฮ้อนท้องจ้าวเลยใส่น้ำลำไยลงไปโอ้ย ผักกวางตุ้ง แดงต้องเลยสดๆเด้อ อย่าเฮาล่ะอ้ายถ่ายคลิปก่อน ผักกาดหินน้อยๆอ่อนๆเด้อ จ้ำแจ่ว โอ้คักหลายพี่น้อง กินคนเดียวคือเก่าอยู่ไร่อยู่นาบรรยากาศเย็นๆ ใส่เนื้อคุยผักเด้อพี่น้องเนื้อสุกเด้อปิ้งบ่สุกแรงแต่ว่าก็ ปิ้งพอฆ่าเชื้อเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวลายทวนๆอยู่ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นหรือบ่ แจ่วแล้วพี่น้องบ่เห็นกล้องมันตั้งบ่ได้สากนะ ผมก็อยากไปถ่ายข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ คือสิว่ามันลมแรงมันพัด มันลมมันพัดกล้องบ่เป็นตาเบิ่งนะครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆ ถ้าบ่เผ็ดบ่พี่น้อง หักพริกดิบใส่อีกเนี่ย หักพริกดิบใส่น้ำเด้อ คักหลายพี่น้อง สุกแล้วเราจะเท่าบ้านเราหั่นนะพี่น้อง เบิ่งเจ้าตัวนี้เบิ่ง ผมซื้อเนื้อมาร้อยเดียวเนี่ยผม คือพ่อใหญ่เพิ่นไปโรงเชือดนะผมเพิ่นไปทำงานอยู่หั่นเพิ่นก็เอามาให้โอ้เพิ่นให้หลายหลายขอบพระคุณพ่อใหญ่หลายๆครับผม โอ้ดีใจแรงแรง พ่อใหญ่ได้สนับสนุนลูกหลานเนาะ นี่พ่อใหญ่ใส่ลงไปเลยครับผม พ่อใหญ่ใจดีครับผม นี่ แซ่บหลายแจ่วจนเบิดพี่น้องครับเพื่อหนาเพิ่นเฮ็ดน้อยๆจั่งซี้มันยังแซ่บ คำใหญ่เลยครับ ใส่ครับเนื้อ ตุ้ยลงไป ผักกะจ้อนก็หวานหวาน มาอยากมาค้ำพี่น้องเด้อ ซอยเนื้อปิ้งก่อนจักหน่อย อึบอึบอึบ นี่ ครับโอ้ยเนื้องามงามพี่น้องบ่อยากสิพากเลย ย่างไฟก่อนจักหน่อย มาซอยตัวนี้ท่า เนื้อแดงๆสดๆ พันใส่ได้กับผักอันนี้ ผักสะระแหน่หรือผักอีโปเฮานี่พี่น้อง คุยลงเนี่ย ป๊าดโธ่ คักอีหลีพี่น้อง เราบ่ต้องปิ้งสุกแรงครับผมเราปิ้งพออันนี้ครับให้มัน อันนี้พอ สันมันแจ่วเฮา จะคักบ่คัก ไผอยากเฮ็ดคลิปกับอ้ายนาวินก็มาเด้อ มาซอยจุ๊เนี่ย โอ้ย เบิ่งที่เฟืองเอาไว้ข้างหลัง มื้อนี้ผมถ่ายในเถียงเด้อ เพราะว่าผมเอาผ้าเต็นท์มากันไว้ มันจั่งบ่มีลมนะครับผม มันจะจังขาอยู่ได้แซ่บ ปลาเจ้าขา นี่ครับผมพี่น้อง ออกจากไฟมาฮ้อนเลย อายถอนทวนอยู่ บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเห็นหรือบ่ ซอยใส่คำเขา ทีนี้อ้ายนาวินตัดออก อ้ายนาวินเฮ็ดแจ่วใหม่เด้อพี่น้องนี่ แซ่บหลายเว้ย ใส่ผักอีกพี่น้อง ผักเฮาซอยไว้ บ่อึด ผักเฮาปลูกเองเฮาพี่น้อง ผมสิใส่คำเขาให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศอีสานบ้านเฮานี่ ถือลงแนวเด้อพี่น้อง เฮ็ดลงไป คำใหญ่เด้อ อย่าเจือบัดนี้ ผักกวางตุ้ง ผักกาดหินเฮาพี่น้องเอ้ย แม่ผมปลูกไว้บักหลาย ตอนนี้กำลังใหญ่ครับพี่น้อง ผักกาดหินนะ คันแทนามันบ่ หรืออิหยังบ่ฮู้ครับ กินอย่างเดียว สดๆเลยพี่น้อง ผักก็ โอ้ย ปลูกเองแต่เช้าเก็บมา กรอบๆ หวานๆ โอ้ย แซ่บหลาย ติดปาก ก็มีเป็นโต๊ะ อันนี้ปิ้งแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ปิ้งเฮิม ฆ่าเชื้อ พู้น ผักของแท้บ่แท้ มีฮอดเฟืองพี่น้อง ล้างอยู่เด้อผัก แต่ว่ามันมานำกองเฟืองซื่อ บ่ว่าเฟืองมันตั้ง มันสิติดมา มันให้อยู่ ผักกะโทพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ กินยังไงก็ไม่เคยเบื่อเนื้อนี่ อร่อยจริงๆ บอกเลย แจ่วจนได้คุ้ยถ้วย โอ้ย เนี่ย พี่น้องครับ กองสิ่งห้อง ปลอดสาร กินคนเดียวสิละ บ่มีไผมากินนำอ้ายนาวิน มาเฮ็ดคลิปกับอ้ายนาวินเด้อ ใครอยากมาก็มาได้นะผม เนี่ย เฮ้ย ตุ้ยลงแจ่วเนี่ย ผักอันนี้ผมปลูกเองงามงาม โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง กินคนเดียว คำสุดท้ายเด้อผม นี่ มอบให้ FC อ้ายนาวินเด้อ ไผที่เบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นำเด้อ ใครที่ติดตามตลอดทุกคลิปก็ขอบคุณหลายๆนะผม กราบสวัสดีอีกเทื่อนึงครับ กราบสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของปีแล้วเด้อ มา FC อ้ายนาวินเด้อ คำสุดท้ายคำใหญ่ๆเด้อ ใส่กับเนื้อ เอ้ย นี่พี่น้อง เนี่ย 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 ขอบคุณครับผม ไปแล้วนะครับผม สุดยอด อร่อยมาก